เอ้าใสแล้วบ่เนนั่นนะเสื้อแล้วก็ผ้านะใสแล้วเนาะเสื้อไหมบ่นาะเสื้อไหมแล้วเอาะจักใสคือกันเนาะหมอนยังไม่ได้ใหมอนมันลายหน่วยเนาะหมอนยังไม่ใสยังลายหน่วยยุ่มเลยรูผ้าดีผ้าใสด้วยอ๋อไมาใสแล้วเจอมันหนาวแหงหมดจุกออกมาห่มแล้วแล้วก็หยัดเขาไว้เออบาบนี้มันห่มแล้วก็เมื่อใดมันมันปวหนาวแล้วเขาจีบไว้ไล้เหรอ เอาใส่ถุงไว้ลุงสบายดีเด้อพี่น,อน้องะทักทายสบายดีพี่น้องกันบมดสุขสุขคนมดสม,มองสุบอนเที่น้องเลยตาตูไปแล้วพี่รดมากกีรุ่นฟอ้องใสมืีหรือบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องเลยเนาะมันไปน้ำลดอันมันไปน้ำลด มันอยู่น้ำหลดคันนั่นเขาขี่รถคันนั้นไปแล้วเขาลืมมาลงมาหน่ะนะมันก็เลยบดมานำเนาะบริสติดบอลหดมานำเลยวันนี้ก็มาพี่หลาพี่น้องเงพเื่อนพ่อเถ้าเพชรเนาะพี่น้องเนาะก็เข่ามาให้แล้วแน่แลยจะหลอดไฟใหม่แล้วนะ้ำจะหลอดไฟก็สิบโลสิบโลสิบเอ็ดโลนี่แหละจเป็นเดือนนี่ก็ได้ อ๋อึบเข้าเฮ้ยเมื่อยเลยที่ได้บอกใครอยู่บนใขรอยู่บนประตูโอ้นั่งอยู่ไหนก็ได้นั่งรถนั่งลง นั่งลงเนี enfin ่ยเฮ้ไปได้อาสบายดีก่อนเจ้าสบายดีเออถแต่งตัวดีเท่าไหรเนี่ยหนาวหนาวบ้านไหนหนาวบ้ไหนดอกนอนแล้วว่าเสื้อใหม่นอนเลยนะเออดีแล้วนอนแล้วพี่น้องไอ้บาทนี่เนาะจอกเอามาใส้แต่น้ำก็ยังอยู่เนาะยังหาขวดพุ่น เขานะาสิบโลค่อยว่าสิบโลนี่ยเอามาให้สิบโลดีกว่กินได้หลายเติบได้นเนาะหลายมือเติบฮะหาลายมือเติ<ค><า>บไข่ก็ย,ย,ยังโบเบิดทอดแพงนึงชั่มพี่น้องซื้อมาสองแผงยังยังเก็ดเนี่งแตะนึองไข่แตะลายนเนาะเออเดี๋ยวกินแล้วยังหลายอยู่พี่น้องเพราะว่าพี่น้องอยู่กันยื้อเพิ่นกันยื้นเนาะ,ะพี่น้องนะ พี่น้องบ้านใกล้เคียงฮะน่ะเพิ่อนชาวปฎิปะได้ถีมได้เพิ่นกันยืนเห็นแล้วอั่นเนาะอือ กินข้าวกับยังมันนี่นะกินข้าวกับปองป้าเออกินกินแล้วก็พักพ่อนป่เนี่ยกบเด้บันได้ใส่บ่บันไดยังได้ใส่รู้ยังเงีดีจีนยังไ่ดีนะใกล้แล้วใกล้จะดียังไม่เดียวยังบ่ได้ใส่ตรงข้าวของไปใช้ขโมยขโมยไปทั้งอื่นบ่นี่อันนี้ ว่าแล้วเ็นไฟ,ไฟอะไ,ไฟนี่สายสายไฟเนาะเดี <No. S 2> เอาไว้แล้วจะให้ลานเจ้าประกอบกันได้ชื่อให้ม่ลอะไรอดไฟเอารุ่นยางบาหนี่เอารุ่นแก้วรุ่นยางนะรถไฟรุ่นยางบ่๊คแมนจังบ่แตกกรมไทย เห็นป่ะเออมือวนก็เละดูวยนะโว้ยท่านี้แบบรุ่นม,ม้วนแาบนี้เนาะมาเชียบไพแล้วเชียบใไพ่ชีได้ด้ก็ไปหัน่นใช่ตัวนี่แหละนี่หันาา่นใช่นหมนช่ละเบื่อเอานั้นมาอย่างนี้เนาะถ้าหัน่นตัวนี้ออกเออ เอตัวนี้แ่อนี้แม่นำใช่ไปดีกว่เออมันแน่นใช่ไหมแน่นเต็มแล้วโอเคถ้าวัดกลางคืนจะให้เขาเสียบได้อยู่ดอกวันวนีนมันบาแตกตัวนี้มันเป็นยางหลานเจ้าเปิแล้วมา,นมาเนอะเดี๋เห็นให้ Tony cảm thấy con xe mất vay tay chỉ tay bụng mô tay là nó, ừ. nó, nó bố. chắc bóng chắc luôn chắc luôn chắc không hít ăn chào mát hết tùng nham tùng Chắc tùng nhako hôn hả mát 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 Thùng mát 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 ก็ยังตกเขาแต่ปีกายปีชื่อจะได้เท่าได้ปีแล้วแหละเท่าได้ปีฟ้าห่มเนี่เอามาห่มรอเลยมันยังมันมันบ่หนาววัไดมดวเพื่อนมันหนาแน่นหนาแล้วมันบ่หนาวเนาะคือตอนนั้นดี่กว่าหลังนั้นลูกเอ้ยโอ้็ดีกว่าหลายแล้วอันนี้ก็มีประตังประตูหลังนั้นบได้มีประตังประตูไปนี้อย่างนี้มีประตังประตูพอได้อัดงับไว้พอได้หมูมากาใกล้ขึ้นมากับบได้นั่นเนาะ ใครเลยแล้วใครกอยหลงนั่นแล้วหลงนั้นเห็นได้บ่มีประตูปกตงอันนี้นี่กังเว้นจะออกมานอนอยู่นี้เป็นแบบกังเว้นนอนมันน่นนู่นจะเย็นเนาะค่อยเบางคนก็ได้ตัวนั้นเราบ่มีตัวน่ะบ่เลยก็บ่เอ็นเลยของมันบางเส้นมุ่วหนุยตัวนี้เนี่ยพักแล้วตัวนี้เส้นแต่ลูกหลานเจ้านั่นเนาะลูกหลานเจ้าเขาอะไรอย่างไรอยู่ จจบ<า>ังบอนครับบได้อน,น,นุญ,ญาตให้อยู่ได้ลูกหลานบ่เลยบได้ให้อยู่บ่าเนานนะอันนี้ให้อยู่จนชิ้นลมหายใจบ่ครับ,บโอ้ยธรรมดาเลยทุกเอ,อาะตะกาก็ได้ใช้่ลีเนาะตะกาข่อยซื้อมานีอ๋อก็ได้ใช้่ลีนู่นกองสิ่งอำนวยความสะดวก,ก,กคเคียงแตเ,เคียงยังไม่ได้ใช้เคียงเพราะว่ใาใช้เตาเนะาะใช้เตาลูก Câng khi có aunque cho Ra Đ Máy vào đường descriptor 6 Ngày czego кий đạp đ Makل 21 22 Chăm은tim 하 SBS 3 intellectual Kalau 3 intellectual là việc nói ở suốt 2 năm trễ Chligen nhận được subscribe вашbulb 3 B Ass laser có thể tăng c��� strat easter giao Fahrenheit 3 điều khiển choltcesa tutaj mà đăng nó có thể là nha Mà bạn ta g Clymer is doing lông qua hoa tiếng nh sentir, 2017 năm chuyên nghiệp 24 đến 26 th6, amasy, phát ra bài tập cho 12 th9 th9 th4, làm เมื่อจะคอยไปกวนเขาหมูยืดมนหมอนึ่งเด็กโลรอเวลาเต <c oughs> าะเสือเห้ยไอทองยางนะบ่เอ้ากับถึงขันอึดี่หิวดอกพี่น,น้องเพราะว่าพี่น้องเราก็เป็นคนเบิง่งไงทะเลาะกันเนาะโอ้ยังลายอยู่พอดีเป็นเดือนไปแล้วรวมกับขขาวข่อยมาให้มาเนี่ยก็เนาะลูกเขมาให้นี่ก็ได้แล้วเดือน ใกล้ๆซองแพงจะพอเดือนละยังเบิดอยู่ของปลาก็ยังมีเบิดอยู่ยังจืงอยังอยู่บองปลา,ปาย่งยงยังอยู่อลี <c oughs> อ๋อมีกับยัง <c oughs> มียัง <c oughs> โอ้ยของปลากัยังเป็นหกกล่ปปองน <c oughs> ี่ครับเอาไว้ไว้บเ่เบิรงก็ได้ <c oughs> นีน่นเนาะเจ้าหน่อยมันจะติดแบนเข้าไป ย so right ังลายเนาะของกินกันเนาะก็ได้กินอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะถือว่าบนหน้าเป็นห่วงปานใดเอ้ยบ่จมบ่จมมันชี้แจงกินตัวนนี้กิแต่ตัวนี้กินผู้เดียวไปเส็ดไปกินลายกันแล้วเนาะโอ้ยมุจักประยัดกินกับไข่อยู่ดอกพระเดาเอ๊ะจับกันเลยไม่เช้าหรอกินโป่งลาแรงมาแล้วกินไข่บ่ อะไรกินตกปลาปุ๊บเป็นเลยใคกว่าแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนคอยบริข่าวมาเบิ่งบ่มีแนวกลินเนาะออโอ้ยการบ่มีอะไรนี่เลยว่าว่าจเจ้ามาทำปี๊ดบริมีมีมแต่แจวกับแจวคือตาลูกเห็นนั่นแล้วลูกบ่คิดบ่คาดคิดว่าจะได้เฮือนหลังใหม่กับมีแนวกินเนาะ,ะก่อนเราไปคึดไปพัน,น้อยรู้ว่าจะได้เอินก็ว่าชิได้นอนอยู่ตูฟิฟามันเล่นเด้วันนั้น,น,นจะทูบุญคุณ พ่อยแม่กุม้มกุมเปิ่นเปิ่นแยงเปินนะ่นเปนเนาะได้กินน้ำรูขุ่เต่านี่ยแล้วรูขุ่นคว้ากินได้ได้กินลูว่างเงินใจกินแจ้วนะี่ลูกมาว่างเงินก็ได้มีแต่แจ้วนะี่ีนี่เศโตฐัวใครเน่ยแล้วได้กินน้ำลูน้ำลานาน้ำเต่าแก่ใจดีเพิ่น เป็นกระตบบุกป้ะผมเทิยมเพื่นก็ดีแม่เพื่นค่อยมาจอบอยู่แล้วมาจอบเบิร์ดระเบ้อไข่นั่นนี่แหละเ,เขาท<อ>ำป้าเพื่อนให้มาจอบเบิร์ดเออโดนมาจอบเธอหนึ่งมาขันไข่เบิร์ดกับเพื่นให้ชื่อไข่เ<อ>ขาเบิร์ดเพื่อนให้ชื่อเขาเพ<อ>ืเ่อนนี่แล้วเฮ้ยจะตู้ได้กินน้ำห,น,น,น,หน,นูน้ำเต้าได้ดกินน้ำหนูอมร้านน้ำเต้าแก่ใจดีเพื่นก็ขึ้นช่วยเคยเห็นเป็นไปมาช่วยมัน มาฉุกมายุงเลยคนทูกคนทุกอะไรเนาะำผลก็ข้นอุกบย่านแล้วใอยบ้านไนโอ้โวก็ไปขึ้นสี่เลนดูเยือี่แบบว่าฝนตกมากหรือขึ้นที่นอนรูกบะามเชยอะก็มนะแต่กี่ฝนตกมากก็นาวได้กี่นาวเลยมีสภพาชคดีนี่หนาวงมือไปเอามาฮ่มมาชนเดียวห่มมือเดีมันหนาวเองชนไปเล้วพาไหมนะว่า เออปลาไหมตั้งเต่มันหนาวแห้งไปเอาออกมาชลเจ้านอนกับใครแน่คือนั่นหลายแท้นี่เจ้านอนปุ๋ยอยู่คือวันหลายบอลใช่จ้ะปูหลายอันเพื่อกิ้งปี้มุ่งมุ่งนังบอลได้กลางเนาะมันบ่มีนุ่งเนาะบ่มียู่อยู่กลางเหมือนมันย้ำผลเด้ถ้าย้ำผลมียุ่งได้มีนี่มีนุ่งย้ำผลย้ำผลมียุ่งย้ำนี่บ่มีแป้งใว่กลางบ่ดย้ำผลเลยดู มียุงมีมือฝนมันมืออะไรมันมีกลางล่ะมันมียุงอะไรล่ะพับไว้ใตุ่งไวเหมือนแดดมันยุงลายเนี่ยเอาออกมากลางมุ่งก็นี้เออคือป่านี่ยคับคันมือแดงมันหนาวก็เอาออกมาช้อนเดียวหุ้มมาตุ้มเลยเกือบก็ยังไม่ใช่เหรอเลยนะมันบอกว่ากินยังไม่ดีด้วยยังไม่ได้ยางไปใช่นหมอืม สาำเกอดนี่สิเพ้นะพอดีหลายปีโอ้ยที่ไหนดูถือเกิดนี่นี่ดีแห้งนะแต่ว่าถ้าค่อยไม่ได้ถือเกิบไปนี่เกิบนี่มันเป็นสิ้นเดียวกันเบิดเดียวพี่พน้องมันดีม,มันบริมีร้อยต่อได้เกิดเลยเขาล่อ,อขึ้นมาแบบเดียวเลยเบาก็เบ,บาเกิดไนี่ค้ก,กโค้กเชิดม่นเชิดคักบ,บอกได้แม่นพวกเม่นมใจลูกพกินาศอะไรอยี้ ทึกใจบอกเลยดิโอ้มันก็ทื่งไงลูกได้ก็วันนี้มันเป็นสิ้นเดียวกันแล้วมันแน่นก็ถ้าจะจิตตีนี่้ื่อลูกแต่ว่าขั้นถือย่ำผลนี่ถือไปละเ้าถือไปตามคณะมันสิพลาดพลาดแล้วมันจะขึ้นแข้งเขานี่ยอือไปทึ่งอ่ะจิตใจไปเจ๊ด้ลูกไปย่างกับมืดเข่าขอเขากับลูกผมมาช่วยวันนี้ก็ไปไปแล้วบ้านนี้ไปได้ขอแล้วเนาะยด้แล้วลูกได้กินน้ำชุบเจ้าหนูได้อือเด้อเด้อด้ อ่ตูใช้เสื้อคอยซื้อมาให้นะเสื้อแดงแดงนี่คอยซื้อมายื้อเจ้านี่เลยยังไม่ได้ใช้อยู่ยังอันนี้ตังเสือก็ยังไม่ใช่นะเลายแนวเรายังได้ใช้นะคอยชื้อมาเนาะบอกก็ยังไม่ใช่หรือเฮ้ยไปแล้วจะใช่อยากใช้ย้ำใดก็ใช้เสื้อก็บไปอยากใช้ย้ำใดก็ใช้ไว้ตากแพทย์ทกผ้าหรือว่ามันทันมันนี่แล้วชื่อเน้าจำเป็นคอยชื่อ กอยชื่อแนวจำเป็นนี่ก่อยเป็นผู้ชายก่อยก็่ยังชื่อเป็นนะเป็นเนี่ยลูกคำลูปมันมันเคยชื่อลูกฮะเจ้ามันเคยอยู่เมืองอยู่น้าลูกเคยไปเคยมาบ้านนั้นบ้านนี่แล้วเป็นนะมันเป็นบึงมูขอ่อยมนม่ได้ไปไมได้ไดลันลุงเงินตะ้กเขา ข้าวเจ้าซื้อขอทำไนแล้วเนาะข้าวน้ำบ้านนี่แหละข้านบ้านเมืองอลาไก่ปลาโบไร่เมื่อยลุ่มได้เนี่ยพอได้อยู่น้ำลูกน้ำเจ้านี่แล้วพอได้กินได้ยำน้ำนี่แหละอกรุดมก็ยังยูยังบม่ได้เบ็ดยังประหยัดกินดีแล้วพอเถาะประหยัดกินแต่ว่ากินให้มีวิตามิน อยู่เพียวๆห้กินเพียวๆขันเ้าปั่นมูเขาก็ไม่ได้กินเพราะว่าเขาก็บุมีนะบุมแม้นว่าบให้ปั่นจากนี้ก็โคบัวนะคนเ้าแบบว่าหูวจักว่าชมควนปั่นชำไรบุชมควนปั่นชำไรเนาะหายครับหายจับห้ยครับหายมูเนาะหายแต่เฮือนนี่โอ้มีหอดกระแจเนาะขันเจ้าขอย่างลงเฮือนแล้วมันจะใส่กระแจไว้บนนี่้ดยเออ Bài có bài nó có tre có sứ hay nào bọn này ừ, có hay Chắc đi tới ừ. Chắc chắc hạt xà nó biết thế nhưng mà đi say đây rồi chắc đi đi gì đây phăng ừ, đây rồi phăng này lòng ừ. bể đâu Cháu sạc thay nó nào bò sạc thay lẽ mà chẳng bọc cung <laughs> <laughs> yeah, là nhon họ sạc phay dạ nó nó là tà <laughs> เด็กเลยอ่วพอได้อย่างนี้ละดับน้ำกังกึนเอ้ยไหนเนี่ยมันขึ้นแล้วเขาเหมือนงับนี่ลงมาด้วยมาด้วยเขางับนี่ลงเห็นเนาะงับอันนี้เด้งับมันรับอากาศมันลงเด้เปิดเป็นเฉยเนาะจ้ะก็เนาะ เปิดไฟฉายดิจะเปิดว่ากลางคืนบ่ไม่เคยพอฉันไม่เคยคำบรรุคำลึกเลยมันมอดเลยล่ะอขันเจ้าจะเปิดไฟฉายก็เปิดนี่นี่ยังหันยังนี่ฮะมีหอดไฟสายในเทปบานครบนะในในเครื่องเดียวนี่ครบเลยก็รียกยโอ้ยกระตุ่นใช่พอได้พังนี่พอได้ละมือจำนี้แล้วคนเฒ่าเนาะบันปลายชีวิต เด็กำได้อือโอ้ได้ฟังน้ำดูน้ำดานน้ำเต่าแก่ได้ดีเพิ่นคด็ดเพิ่นไปเพิ่นช่วยเพิ่นยังกระชตุ้งน้าๆอือเินช่วยแล้วับเพิ่นกับก็ที่ได้ช่วยกันน้ำลูกน้่แหละลูกประคนควาอยู่เพอะได้ใช้ได้ใจน้ำนี่แล้วอือด้วยแต่เพิ่นกับปจักแล้วนู่นาฮ่า่่กด้กินน้ำลูของเจ้านี่แล้วลูกได้ดูได้เช่าน้ำลูของเจ้านี่แล้ว คนเทามันก็แบบนี้แล้วเท่า่าเทาแกในโฮหมไปแล้วคือันปุ่ยน่าจะดีพ่นให่คอยมาบอกแล้วนะพวกมอนพวกมุ้งพวกเสื้อผ้านาแพ้พวกเสื้อนี่ไส้โลดพ่นว่าถ้ามันเพมันขาดท่านเจ้านั้นกสบชื่อให้ไหมพันว่าวันนั้นใดแมนเพ่นบ่้ให้เจ้าแพงใดอยากให้ไส้แนวดีจังซื้อให้เนาะคือถ้วยบ่วงคือกันพ่นว่าขั้นไส้กับไส้รลด แนวก็ใช <f dragging> ่ตัวองใช่ของใบเพราะว่าเพิ่นซื้อให้ละเพิ่นก็อยากให้ใช่แนวดีเพิ่นก็ไม่ได้อยากให้ใช่แนวบอดีเนี่ยอ้ลูกเอติ่งกินได้ใช่น้ำรูน้ำเต้าขันขันบใวไเพิ่นมอยากซื้อให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกข่อยได้ก็ได้มาแล้วก็ใช่เน่ยลูกแม่นคำมือได้ก็คำจากคำจากได้อยู่อาจจะอมแมน ันนั้นบ่ใช้ไผอยากซื้อให้เนาะโยซื้อให้มันซื้อมาไว้ก็เอาไว้ัมีประโยชน์ดเพิ่นซื้อมาให้แล้วก็ของมันจบมันดีก็มันสะอาดสะออมแล้วก็ปูนนือก็อ่มกมื้อใดมันหนาวแฮงเอามาห่มกันเฮาเอามาไว้อ่านะแจ้งก็มายางมายายไว้เพิ่นเือน โอ้ยถะาวกดีรู้ก็ได้กินน้ำเจ้าได้กินน้ำรูปโบราณดีดีมีแหวนก้อนก้อนบางอันโอ้ยเจ้ามาจะมิดนั่นะมี่จะเจากับเจลเลยนี่จะเจากินแต่กเจ้อือนี่ย่าไข่แม่มมดอยากก็อยากตุ้มกินไข่ก็ดี เได้เอยากทอดทอดกินเนง่อยากขาดคืนเนี่แต่นี้เนนะหมักพริกกินเผ็ดเจ้าก็กินเผ็ดได้อยู่บ่ะได้ยู่กับพเผ็ดแท้แล้วไทยเชือซีนูวยฮาหนุยนะ เจ้าเงินให้ไปซื้อดอกันจะซื้อเวลาขับมาขายเจ้าไปซื้อเด้เอซื้อพันชิพพันกินได้เป็นเดือนเลยเจ้าโอ้ยก็ได้พันชิพพันหึงแล้วหรื<ม>เดือนพุ่นแล้วกำกินมื้อนึ่งชีนุ้ยอาหนุย่ยกันแกงน้อไม้หนุ่มันกันใช้แต่อาหนุ่ยเอาพไปนอนไปซื้อลุมพวมพวะหาซีบแล้วก็สาวพันสองเธอเก้าชีบเด้อ เก้ 90, าสิบพันจักจะว่าใบเงินใบยังไงนะในใี่ใบเอื้านี่ใบห้าสิบแมนพอดีเก้าสิบสามใบนะบในี่ก็ใบเช้าแมนซื้อหมกพี่กับสิบพันกินเป็นเดือนเหลือแปดสิบพันก็ไ้ซื้อน,นั่นนี่กินค่อยก็เข้ามาเยี่ยมเราเลยเลยอยูเ่เนาะ เอ้าบาทนี่ม่แต่ว่าตอนแรกยังให้หลานเจ้าใตให้เด้อไพ่อยู่เลยแต่จากที่ใต้เห็นอย่างละเนาะมีไพ่นั้นอยู่เนาะมีไพชะะ่ชราอไอ่ตั้งเตือกนเลยตั้งเตือกตั้กใต้กับใต้โบยจากใต้แล้วกับไโบยใต้ไอาซื้อเข่าซื้ออย่างนี้กับแม่แอนนาแหละพี่น้องเนาะเพิ่นฝากเงินมาซื้อซื้อเข่าสอบหนึ่งแล้วก็บแบ่งเป็นหาถุงตวงละสิบโลเนาะ พอได้อันนั้นเป็นน้องๆแล้วก็ซื้อหลอดไฟพอมาปาไว้กับเงินเล็กๆหน่อยๆเบาลีเทีย่ยวมาจอบเราเลยเลยอยู่ดอกประตูนี่โอเคประตูเดี๋ยวค่อยหิกนนบกลับก่อนได้บหมนีอใช่ตู้ดูดีมีแห้งไอ้คว่างไอ้คว่างเจ้าก็ดูดีมีแห้งเลยได้เด้อลูกได้เพิ่งป้าใส่เลยเลยแต่แกญ่ายพูดพูดใจดีก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้กูก็โกนได้อะไรเพิ่งได้อิงอันยา้เอ้ยได้ๆอยู่พอกินน้ำนี่แหละช่วยช่ยว,วยแน่ ความสุขความแากแน้วสาธุสาธุเอาโอเคพี่น้องน้องจังใดก็ขอบคุณขอบคุณทั้งแม่แอนนาเด้อที่ว่าให้เงินบรลลมาซื้อเขากระสอบนึงพี่น้องน้องแบ่งไปให้ผู้เฒ่าก็เล็กน้อยผู้เพิ่อยู่ผู้เดียวนะผู้ละ่ซิบโลก็กินได้เกือบเดือนแล้วพี่น,อน้องเลยเนาะสุดท้ายมากะคั้นทายเป็นสอบมีมิเตมูท้ทิมมาแหละกินตั้งเถอกินบ่เบิดม้นถวยหนึ่งซับมือหนึ่งมามือหนึ่งก็ Đây là lúc rồi khỏi kinh cũng mừng Thời nó bò Thời này này Bớt chứ bò Lấy nước ôn xa mư bớt Thuổi đừng đi Thế ừ. nào thuổi, thuổi là xa mư tít nào Thuổi là xa mư Ờ, à, ok bà này Nhưng lại gì mà Rồi bà bài đi đấy bà thảo Xa bà đi Xa bà đi ơi